ต้นหอมบ่มีดอกบักนาวแต่บักนาว
สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 พี่น้อง
ตัวไม่
ซึ่งมื้อนี้ก็เป็น
กลับแล้วเนี่ยกลับแล้วเนี่ย
มื้อโกนผมไฟน้อง
ว่าเขาค้าใหม่ๆเขาก็กินดิบๆเลยเว้ย
โกโก้ ลูก
เป็นที่ละของย่างมันใหญ่มัน
หลาน
ย่างเขา
ที่อยู่นำได้รับพี่น้อง
เขาถึงแซ่บเอาดีคนดีๆใส่น้ำมัน
ออกได้เดือนหนึ่งพอดี ก็เลย
ขอย่างนิดหน่อยหั่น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 
รวมญาติพี่น้องมาผูกแขนลูกแขนหลานเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่า
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ
เลี้ยงแต่เลี้ยง
มีหยังแหน่พี่น้อง
ถ้ามันใหญ่ก็บ่อยากเลี้ยงทิ้งไว้ไหนมันก็ นอนเฉยเลยเว้ย นี่หยัง อยู่ไหน เอากระเตะเด็ดเอาค่ะแม่ เขาเจ้าก็ไปกินเขาเจ้าก็บ่กินเจ้าอยู่นี่ก็ได้
ว่ากินจักเที่ยได้ล่ะ
อะไร
บักญ้อ
หรือว่าเอาไปกิน คนมาก
บ้านเฮาเขาเจ้าตำกินน่ะ
มันบ่แซ่บดอก เดี๋ยวของมึงถือมา จับ หอมอยู่มันบ่เผ็ด
โอ้โหจับปิ่นจับไปกับบ่มือตา
โอ้บอกกระเบื้องอ่ะ
อูแล้วมันแล้วดอก มันไปเลี้ยงกับกระเบื้องน้อยโพดมันก็เลยบ่
ก็เลยทาสีป่ะล่ะทาสีอะไร
ทาเรียบร้อยแล้ว
ว่าจะทาสีอะไร
ก็นี่ดิ
เอาอย่างนี้เลย
เอออกโลก เอามากแน่นี่
อะไรวะไอ้แขกเอ้ย
เอากระซังเขาผู้เขาอยู่ เขาอยู่ ปูตามใจผู้ ว่า
สีขาว
ไม่เขาต้องเอาออกมัน
เขาเฮ็ดอยากเฮ็ดความสะอาดกระซังเขาเบียงสีขาว
คิ้วไม่ต้องป้าย คิ้วก็มี คิ้วโตก็ได้โก้ คิ้วเข้มเลยนะ
ฟังแต่ชื่อกระดำปีเดียว เออโกโก้ ฟังแต่ชื่อมันกระดำเลยเว้ยเมื่อไหร่
ลูกสาวที่นั่นกับพี่น้อย พี่น้อย
แล้วก็บอกให้กินซะ
โอ้แต่สูสิเอิ้นพอสิคนกับชื่อกับพวกนี้เขาบ่หา
นี่เขาว่าได้ชื่อเพิ่นแน่นอนใช้น้ำปลามค่อย
เขาเอิ้นว่าชื่อว่านี่ ที่นี่เอ้ยมึงที่ยางอยู่แต่มึงเป็นพ่อมาเทียเดียวยาบอกว่ามึงเอาใส่กระตาลงมาเทียเดียวมึงมักยางเทียละยาง
แกกระตา
เออ มาทางที่ได้ละ
มันคือมีควน มันย่อยลง
นี่เนี่ยที่มึงเปลี่ยน
พ่อหมูย่าง เตาหน่อยเนาะก็แม่นเตาอัน เออเตาถังแดงแหม โอ้ยถิ่มใจทีเดียวหั่นล่ะ สูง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 มาทีนี้
เออมันได้ก็ได้ที่ให้รับดิ
ฮะ อันไหน
ไอ้
ไปได้ว่าหรอ
ดีอ่ะ
ไปเอาบีมาแม่งเอ้ย ไปเอาบีมาแม่
เฮ้ยมันหน่อยเงี้ยวแม่มใส่อีกแล้วมันเหลือมันใส่กัน มันแน่นอน เซเว่นมันจะสิแซ่บอยู่บ่
โอ้ยอันนั้นบีปลอมบ่แซ่บดอกบีนะ
ผมไม่เห็น
เว้ยมันขาย
เซเว่นเอาดีมาขายเสื้อ
แถวบ้านเขา
มีปะ
มันเป็นดีอย่างนั้น
นี่หน่อยมันมีติ
มีขวดน้อย
จะเพีย นี่แต่น้ำกินไม่ได้
มีสารพัดนั่นแหละเรื่องกับข้าว
มันรักอย่างเดียวนะ
เนี่ยมันกั้งอยู่เนี่ย
โอ้ยสีไม่ได้เหรอสีบ่ตก
แม่น้ำตาทุนแม่
เออสีบ่ตกสีบ่ตกไปเบิ่งแน่
มันตีคิงนะมันตีคิงให้มันมื่นตาเนี่ยนะ
ผูกข้างพุ่นก็ได้ลูก ผูกสองข้าง รำคาญจังเว้ยเห็นบ่น่ะ
กวนกูนอนพอดี
ความสิมีหยังกินกับ
ยามมื้อเว้นนอนยามมื้อคืน แต่พอเอาบัววันอุ่มเนี่ยมือตามือบอก
มันคือมันหูนี่มันเว้นแต่เว้นตับตา
หันเขาก็ได้จักน้อยจักปลดออก
โอ้มันจะไม่เฮ็ดสั่นเจ้ามาจะใส่ฝา
คอยกาเฮ็ดให้ละคอยว่ามันก็แขนหน่อยๆนึงเอา
โอ้ยคนบ้ามึงต้องขอบคุณยาเลยอีก้อย ยากูจักเตรียมมามึงยังบ่จักเตรียมหยัง
แม่งเอ้ยฟ้าหาเมียแล้วลูกเอ้ย นี่อะไรผูกแขนที่เพิ่น
เอาที่ดีที่รัฐมึงก็สมควรนี่อะไรเนี่ย บัดที่นี่บ่แม่นว่าได้ผูกแขนเท่าใดดิมึงได้เงินรัฐบาลอีก เออ มึงบอก
เอาไม่พอเลย
จักมันได้ไหม
เป็นหลักฐานเด้อ
เออมึงเฝ้าหาเด้อนี่
พญอ้วนพญอ้วนมาเกิด
อย่าเข้าไปเบิ่งไปเบิ่งใน YouTube เด้อบ่ได้ลงบ่ได้ลง
พญอ้วนเดี๋ยวอีกจักเดือนสองเดือนมานี่พญอ้วนมาเลย
แต่ว่าดังมันดุง
เบิ่งหามันคล้ายๆงาบ่แม่นว่า
มีบุญมา
นั่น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 มันแบบบักลาให้ย่ายืมกันได้บ่ลูกมื้อนี้นะ
อุ้มที่ไหนเนี่ยก็ได้จะมาเนี่ยก็อุ้ม
บ้าที่ไปปล้นเด็ก ลบที่ไปที่
ประธานผู้ขัดอยู่นั่นลูกโอ้ยมีที่ไปงานแต่งเขาไม่ยาขึ้นตา
โอ้แต่ว่าผู้เด็ก
คือได้หลายได้วะ
ไปเอาเงินเขาแม่ไปพูดเอาเงินเขา
เออโกโก้คือได้เงินหลายได้วะมื้อนี้วะ
เว้าก็เว้าเถอะ
อีแก้มอีแก้ม
จะเชื่อ
อีแก้มอิจฉาบ่ปากบ่เว้าเลยพุ่นน่ะ อีแก้มอิจฉาน้องบ่ปากบ่เว้าเลย
เปิดได้เงียนอุ้ยมันสิม่วน
ตาเบิ่งอีกเลยพลอย
คนมันก็เอาอันสาดลงหัน
เมื่อกี้เยี่ยวแต่พี่พลอยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ถูกกันแล้วล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
หมดเหมือนเลี้ยงเว้าไปแบบนี้
มึงจะเว้าหยังบัด
เอาเลี้ยงไงพ่อได้จุก
เว้าอีอุ้งอิงมาเนี่ยหวย
มันเป็นหยัง
หวยมันให้หวยเด้
เอามันให้หวยอีกวะ มันถือกี่บ่
กำไม่น้อง
ก็เบิ่งมันจะเกียร์ละเดี๋ยวนี้มันให้ตัวใด
หวยแล้ว ตามมาเลย
ซื้อแม่งหวยอันนี้ หวยอันนี้ฮานอยนี่
หวยแล้ว
หวยฮานอยถือง่ายกว่านั่นเด้อ
โอเคนะครับ
เอาเงินออกจากปาก อยากดังเนี่ย
เออ เอาออก สกปรก
เฮ้ย อ่ะ ปลดออกซะสตังค์นะสู
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น
แก้ม แก้ม
ยิ้มว่ะ
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
บ่ให้กำ บ่ให้กำ บ่ให้กำ
เอามัดใส่โลด มัดใส่เลย มัดใส่
เออ มัดใส่แขนให้น้อง
มัดโลด มัดข้าง
ขาก็ได้
มัดแขนน้องเนี่ย เออ นั่นล่ะ เอา ดึงไว้ ดึงไว้
นี่น่ะก็จะไม่เฮ็ดคือสั่นก็ได้
แขน
ว่าหลานผู้น้อยก็สิไปเอี้ยวเลย ไอ้ผู้น้อยสิไปเอี้ยวเนี่ยบ่ เออ น้อยโพดเว้ย
เออ ฝั่งโน้นไม่มี
แล้ว
พ่อไว้ พ่อมันซื้อฝ้ายมาเฮ็ดฝ้ายผูกแขนให้ย่าน้อย
ตื่นยังลูก ตื่นยัง มึงสตังค์ไหมลูก มึงสตังค์
ก็บ่เบิดดอกนะข่อยน่ะ
จังดี
เอาแม่หมอยนี่
เออ
เขาลงคาถา
เป็นพ่อเป็นแม่มันยังบ่ฉลาด
แต่ว่าบอก
เออ
ทำปาก
อีกจักหน่อยกะ อีกจักหน่อยกะ บักกี้ บักกี้สิพาน้องมาเล่นนี่แล้ว บ่ปลา
10 กว่าปีได้น้องไว้น่ะ เลี้ยงไว้
10 โลนะ
เหลือไผวะ เหลือไผ
เบิ่งมันได้น้อย
ใหญ่เบิดแล้ว
เออ ยกขึ้นนี่
เออ เหลือใหญ่นี่
เออ เจ้าหาแค่นี้
บ่ บ่อยู่มั้ง ไปใส่ผู้นี้
20 โลขึ้นอยู่
จะผูกหลานแล้วบ่เฮียน จะผูกหลานแล้วบ่
เอากระผูกแล้วเด้อมื้อนั้น
กระผูกอีกตัวเจ้ากระผูกเจ้าของเจ้าน่ะ ของข่อยเนาะ
โอ้ย เรียนกูผูกสองรอบ
ผูกเอา ฮะ
แก่เนาะ
ปลานี่ก็มันอยู่เสียเอาไปมึงตายเลยเนี่ย
บ่ถึง บ่มีออกซิเจนก็บ่ตาย
ใช่ไหม
10 กว่าปีเด้นี่ 10 กว่าปีเด้ มันโคตรทนเลย
ตัวนี้ได้เป็นพันนี่นะ
ฮะ บ่ผอม
2-3 พันบ่
บ่ผอม
ตัวน้อย
เลี้ยง 10 กว่าปีอะเนาะ มันทน พวกนี้มันทน
หนักมันหนักเนาะ
ว้าย มันสิ 3 โลพุ่นติ
โอ้ 3 โลพุ่นแล้ว
เบ็ดเอาก็อยู่เด้อดุนละ แล้วตัวนี้ตัวใหญ่กว่าวะ
นี่
นี่ตัวน้อย นี่ตัวน้อย
อันนี้มันตัวผู้มั้งเนี่ย บ่ค่อยใหญ่
ตัวผู้ตัวแม่
แต่ว่ามันบ่อันนั้นกันปะ มันบ่ออกไข่
แกมาลูกไป ตายแล้วอีแก้มมึงได้เดือนละ 400
เอากองเขางาลงมานำ
แม่เดินมาเลย
จับแนวห้องเหี่ยวน้องเจ้าลูก
ครับ
มึงก็จะใส่มันหลาย
ครับผม
มันก็เด็กน้อยมันกำลังเล่น ให้มันเล่นแน่ บางครั้งมัน
การผูกแขนหลานนะพี่น้องมื้อนี้
บ่ตาย
ผูกแขนน้องโกโก้ ครบเดือน
ปล่อยมันแน่ ไปหันไป
เพิ่นขี่รถผ่าน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เพิ่นว่า
มันจอด
ไปเรียน
เพื่อนว่ามันเป็นจีนว่านัดเพื่อนไว้สองพี่น้องว่า
เออ ว่าไปเรียนก่อนนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมานะ พี่กาอ้าวทำไมหน้าเหมือนกันเลยอ่ะนี่แหละลงรถ
จักหน่อยเอาสิอาย
เดี๋ยวมา
เด็กน้อยทุกมื้อนี่มันโคตรกัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่คือกันอีกจักหน่อยเบียงนี่ตะเบิ่งเบียงอีงานเนี่ยเหลยหลายนะไปมันสิว่าไอ้ถูเนี่ยกับจักหน่อยตะเบิ่งเบียงได้ก้อยกับบังหนุนอยู่แล้ว
เฮ้ย
ใจใจใจย่าเราใจสิลูก
ไปแล้วห้องน้ำไป
อุ้ยนี่ไปจับไผจับแมวเหรอ
จับย่าเดี๋ยวนี่เป็นย่าบันไดย่านั่ง
ป้าชื่อว่ามันกินกูไปเช้าเด็ดแล้ว
งบ
กูไปงบแล้ว70เราชื่อว่ามันกินใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อ
กูว่าเขาถามก่อนนะเขาไปตัดแว่นค่ะว่าอันคุณพี่มาสั่นว่าอายุเท่าไหร่กูว่า65อุ้ยไม่แก่เลยคนว่าแก่จังไหนก็65
ตัวนี้ออกมา
แต่ว่า
ไหน
หัวเบ้อเร่อเลยเนาะ
ไงบ้างวะ
ไหนโอ้โห
ว่าล่ะ
มีแต่ไอ้นี่อย่างเดียวติไอ้พันธุ์อื่นแบบนี้
บ่แต่มันตาย ตะกี้เป็นสิบๆ ตัวเด้ มันตายช่วงที่ก่อสร้างห้องนี่ละมันตาย
แล้วนี่ อันนี้ด้วย
ฮะ
นี่ฮากเนี่ย
มันฮากอันนี้ ฮากต้นไอ้จันผาเนี่ย ว่ามันตายแล้วมันบ่ตาย
เอาคือมาเทเบียร์ให้มันหน่อยนะสู สาวเทเบียร์ให้ย่านี่ล่ะ
ย่ามาทางพุ้นเด้อล่ะเจ้า
ใช่ล่ะ เออ เอาเทให้ย่าหน่อยเนี่ย เอา โอ้ เห็นมาแล้วมาปากก็ไม่แล้วกินห้ามเลย เอาไปแช่ก่อน โอ้ บักหลา แขนเขาขึ้นมาลูก
โอ้ มื่นตาแล้ว มื่นตา มื่นตาเบิ่ง
เอามันก็ให้มันนั่นโลด มันสั่น
เอาแต่ผูกแต่แขนใส่ก็ได้ตัว บ่ต้องผูกเงินดอก เอาแต่แขน เออ เอาเงินไปหั่นน่ะ
มันหมานเด้อ มื้อนี้เด้อ มันหมานเด้อ
วางไว้ วางไว้หั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ เอาแขน
ไป มันมานอนอยู่พุ่น
มื่นตาแล้วมันนี่
จังได๋มื่นตาเมาเมาละหั่น
อันนี้ก็ใส่ขั่ว
น่ากินใส่
เอาผักใส่ผัก
ไป โอ้ย ผัวมันเป็นอะไรเล็กน้อยกินได้ไหมเว้ย
เอาเสื่อปูตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวให้เราไปซื้อเนี่ย
มันออกอยู่ข้างนอกไหม ไปซื้อผัก
ไปซื้อผักเหรอ ซื้อผัก
เอาไปไหน เปิด
มาแล้ว
โอเคครับพี่น้อง
ใครจะเปิดได้นี่
ช่วงนี้ก็
เจ้าตั้งไว้ก่อน
ถือว่าอันเบ็ดเสร็จสิ้นในการผูกแขนลูก ต่อไปก็จะเป็นการ
โอ้โหอย่าง
กินข้าวกันพี่น้อง
แล้วอยู่ไกลแล้วก็มาทีหลังมือ
10 ปี ไม่เจอกันน่ะ
ไปละแก้วมีไง แก้วอยู่ทั้งคนก่อน
ไม่อยากกูขึ้นยา
หาความเมีย เฮ้ย
ไม่กินก็มี
ตายสิบ่เอา
แก้วที่ไหน
สาวหันสาวคือว่าแก้วอยู่ใส่สั่ง
แก้ว
ใช่เอามาลาดแก้ว
นั่นนั่นนั่นยุ่งเงา
โอ้ยกูละเงือดไหลกูตามหาแก้ว
เอาแก้วพ่อจ้ามาตั้งน้องครัวเนี่ย
เอา แก้วไม่ได้อยู่
นั่นนั่นนั่นเสียบ
มาวางครัวเว้ย
เอาไปให้
นั่นมันไม่มออยู่หันอยู่
จังว่าหมอนั่นท่านมาข้าง
โอ้ย มืดหลาย
เป๊ปซี่อยู่ตั้งเฮียนน่ะเด้คือไปเอาอยู่ล่างอื่น เอาไว้ก็
เขาละเชื่อ ยันเอาไว้กินละ เอาไปซื้อ มาสัก2-3 ขวดลูก เอาแต่เป๊ปซี่น้ำพึ่งเอา เอา แก้วที่ไหนก็รู้ละ แก้วเจ้าที่ไหน เอาไหม
นี่คกคนไหนนี่
ฮะ
นี่คก
แม่นบ่แม่นบ่ลัด
บางพันบางด้านถามว่ามีโคกวะ
ของคุณบ่นี่
มึงก็ถามเขาอย่างเขามีว่าโคก
นี่
อะไรเลยเขายังไงนะ กลัวมันชัดแท้เอาไปปรุงลงคลิป เออเอาไปปรุงลงคลิปดิ เอาไปแบบ อยากว่าอัน เอาไป
พี่น้อง ผูกแขนร้านแล้วก็กินข้าวกันบัดนี้
อยู่ไอ้พ่อป๋าเลย
กินข้าวนำกันครับผม
อะไร
มาพี่น้องมา
มันเปิดนอกเลย
มีซอยจุมี
ไปหา
ก้อยขม
เจ้า
ต้มแซ่บ
หาไปทาง
อ่ะพี่น้อง แผนกนี่แผนกของหวาน เออ
เดียวนี่มาเอาไป
พอละมันถึงอยู่แล้ว
เอาแค่ใบไม้
เดี๋ยวลาบนี่เป็นอย่างวันเนาะ
เอามาหนึ่งสองมาใบไม้กูก็รู้เรื่องมีอะไรไปจัดการ
ที่ไปหาเฮ็ดหยัง
บักลาดบอกกูเนาะ
อย่าไปเฮ็ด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 
เดี๋ยวเขาใส่บาตรให้กิน
เออเป็นใส่บาตรให้กิน
กูเฮ็ดเดี๋ยว เออเอิ้นยาปะล่ะ
เออเขาเอิ้นหน้าเขาประจำเขา
เอิ้น
เอิ้นตั้งแต่หลวงพ่อล่ะมะ
เอิ้นยานี่ยากินน้ำเนี่ยเอาผู้ใดกินลาบดิบเอาไป
ก็
กินนี่ลาบดิบเอาไป
นั่งพี่ดิ
นะ เอาอยู่บนน้ำใหม่พักอะ พอแล้ว
ดี
เอาเบียร์ไหมเจ้าอะ
ฮะ เอาบ่ยัง
เบียร์ เอาเบียร์ไหมแกไหนวะ ได้ไหม
แก้วเจ้าอยู่ไส
นี่เด้
อ่ะ เอาเสีย เอาบ่ช้อน ช้อนเอาบ่
บ่
เอาบ่หรอ
มาพี่น้อง ผูกแขนหลานเรียบร้อยก็กินข้าวนำกันครับผม ข้าวก็บ่มีหยังหลายดอก แบบบ้านๆ เฮา มีก้อย มี
ลาบ
ก้อยสุก ลาบสุก คอหมูย่างพี่น้อง มามามา ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง
ขายของเลย
ขายของ
ไปเอาเป๊ปซี่ปะ
บ่ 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 เอา เดี๋ยวจัดการ
นี่พี่น้อง แซ่บบ่หน่อย
มากินข้าว กินข้าวมา
มา มากินข้าวนำกัน บ่ฮู้ว่าขายไป
ขายในโรงงานอย่างเดียว
เอาแล้ว เอาแล้ว บ่เบิดดอก เดี๋ยวห่มพอดีหน่อยเนาะ
เออ พอดี
ห่มร่มรื่นนี่
โอ้ย สมัยก่อนนี่ <coughs> เดี๋ยวนี้มันลำบากนิดหน่อยเนาะ กินมันมีร่มมีเงาอะไรกัน เจ๊อย่าไปตัด มันหน้า
พี่นาตัดอยู่ดอก บ่ตัดมันถึงคุ้มงาน ใหญ่แฮง
เนี่ย
ใหญ่เร็ว ปลูกไว้ โอ้ 10 กว่าปีนั่นเนาะ เกือบ 15 ปีอะ ตั้งแต่ พ.ศ. 2500 เท่าไหร่วะ
นี่นก เจ้าบอกว่านกเขา นกขอด
ปี
เนี่ย
อืม
นี่มันออกลูก
ปลูกไว้ตั้งแต่สมัย พ.ศ. 2549
บ้านเนี่ย
บ้านเนี่ย
บ้านนี้ถึง 20 ปียัง
เดี๋ยวห้องไห้
เดี๋ยวห้องไห้ อ๋อ มาพี่น้อง มาฮ้อนๆ เดี๋ยวห้องไห้ เอา ไอ้ 49 อ่ะ 49 50
จะปลูกมาจากปีแล้ว
60 1 2 3
20 ปีอะ
7 18 ปี
นั่นแล้ว เพราะว่าอย่างไร <coughs> ก่อนบ้านเนาะ 10 ปี
บ้านหลังนี้เฮ็ดมาแล้ว 18 ปี ต้นไม้ต้นนี้ก็ 18 ปีอะพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บปะ
มันฮ้อนแซ่บ
ไอ้เสือร้องไห้
ใส่ลงไป กินได้สบายอะ อยู่กินมันสบายใจ
โอเคครับพี่น้อง ขอ
จะหันไป
ปิดคลิปบรรยากาศงานผูกแขนหลานน้อยไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกินข้าวกัน อ่ะ ขอปิดไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
หันไปทางนู้น
ประมาณยามบ่พอกินปัน บ่ มึงจะเก็บเบื่อมัน